สวัสดีค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุทรงลองฉลองพระองค์ร่วมกับทีมนักแสดงละครรักเร่ค่ะ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จยังไพเรตสตูดิโอเพื่อลองฉลองพระองค์ที่จะใช้สวมใส่ในละครรักเร่ทางช่อง7สีจากบทประพันธ์ของศิลปินแห่งชาติโสภาคสุวรรณค่ะโดยฉลองพระองค์มีทั้งชุดข้าราชการครูและชุดที่จะสวมใส่ทั้งในและต่างประเทศตามบทบาทในละครค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศยังทรงถ่ายภาพร่วมกับพระเอกนางเอกของเรื่องอ๋อม อรรคพันธ์แพนเค้กเขมนิจและน้องเจนน่าจิรดารวมทั้งยังได้ทรงถ่ายภาพร่วมกับทีมนักแสดงที่ร่วมเล่นในละครรักเร่อีกด้วยค่ะ